นะช่วยกันนับไว้มันจะทำให้เรามั่นใจและไม่หลงนะถ้าเราเงียบปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่ม ระแวงไม่มั่นใจ พร้อม นะพร้อมนะหนึ่งสองสามตัวพระขึ้นหัวก่อนนอยนี่น้อยน้อย น้อย น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยยุบเอวน้อยกดมือน้อยน้อยน้อย น้อยนี่น้อยขึ้นหัวน้อยนี่น้อยน้อยแล้วก็ค่อยกด มือลงน้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 ยุบเอวน้อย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 นี่น้อยนี่ น้อย น้อยนี่น้อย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  น้อย น้อยนี่ อ่ะแค่สองครั้งใช่ไหม สอง ไม่นับเงียบเนี่ย หรือว่าไปเพลินเลยตรงนี้กี่ครั้ง สอง นะหมดเดี๋ยวนะ หนึ่งใช่ไหม สองลากไปน้อยนี่น้อยน้อย น้อย น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  อ่ะ น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยน้อย น้อย น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยอย่ารีบนะน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อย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  น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย น้อยน้อยน้อย เห็นไหมไม่รีบนะน้อยน้อย น้อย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 นี่น้อยนี่ น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อย นี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่ น้อยนี่น้อย น้อยไม่รีบนะน้อย น้อยชำเลืองมองกันนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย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  และน้อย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 นี่น้อยนี่น้อย ไป ตามตัวนาง เอียงทุกคนเอียงเหมือนกันไป ขึ้นพร้อมกันทำสังเกตกัน ถ้าเราสังเกตกันเราจะพร้อมแล้วก็เอียงขวานะเอียงกลายเป็นเอียงนอกแล้วเอาไว้ที่อก แล้วประ แล้วก็ช้อนมือขึ้น อ่าแล้วก็ลง แล้วก็ รวมให้มันต่อเนื่องกระทบ ถอนเตรียม เก็บ เปลี่ยนมือพร้อมกันไปแอบชำเลืองกันนะ เวลารำในพิธีก็ต้องชำเลืองดูเหมือนกันนะเขาอาจจะรำเร็วหรือช้าอะไรก็ต้อง เราต้องดูกันนะให้เหมือนเขานะครับ ไปลำลาย ย่อนะยืด วงหน้า ปั๊บยืด ปุ๊บ ยืน แล้วก็จบที่เอียงขวา โอเค เวลารำหน้างานเวลารำ เวลารำหน้างานเราก็ต้องดู ที่อื่นนะเรารำรวมกัน